เพิ่นก็ไปหามาว่าเอาจักชั่วโมงกว่าๆ นี่ล่ะ ว่าซั่นว่า บัดนี้พิณเป่าแคนให้ผู้เฒ่าฟังแน่ว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิพอ 2 ชั่วโมงเนาะ คันบ่ลำใส่นะ เอาล่ะ เพิ่นว่ากินก็ต้องเคี้ยว เรียนก็ต้องคิด ผิดก็ต้องแก้ หิวนอนก็ต้องหาโฮม อยู่เดิกๆ จังว่ากลางคืนยาว คุยกันนั่นล่ะครับ จังรู้จักกันดี ภรรยางามแพ้สามีแต่ใดแหละ มุสาวาทีแพ้ตนเอง นักเลงก็ต้องอ้างทำลาย สุรุ่ยสุร่ายแพ้ทรัพย์ คนก็บ่นับบ่ถือ อันนี้คือคำไผ อันนี้คือคำสอน อย่าเดือดร้อนเด้อไผ แล้วจึงบ่นลำไรเอาเด้อแล้ว โอ้ยละน้อ ผู้ฟังเอ๋ย แม่นว่าเด้อได้ผู้เดินเข้ามาดีพอ 2-3 ทุ่มละพี่น้องมาซุ่มจนแน่นจนอ่าง ผู้มาไว้นางหน้าผู้มาสานางหลังยาได้หลังกะมัวแต่ดีรอ บ่อนหน้าพ่อก็รอบ่คนเฮานี่กะบ่อนดียังว่าง ยังมีว่างนี่พอบ่งพอบางหลังได้อยู่ตัวไปยืนพิงแขนบัวปะเดียวลาอ่อนขา รีบมาไวๆ ข้าวหน่อย รีบมาไวๆ ข้าวหน่อย มีผู้สาวสาวน้อยเป็นที่รักของใคร หรือว่าเป็นที่รักของฉัน ในฝันเธอมีหรือไม่ ขอบอกให้พูดออกจากใจ ยังว่างดอกหรือเป็นยังไง สิห้องหัวใจกะเด้อที่ไทยเขาดอง เชิญเด้อน้องให้มาจับมาจองหาไว้ที่นั่ง เป่าไปหยังกะเด้อบ่ลูกบ่เต้า ผัวเจ้าบ่มาให้ เบิ่งหน้าคักคักเป็นหยัง เพื่อบุญหลังดอกว่าคนเฮาหันมาห่วมกันเข้าที มาวันนี้จะฟังลำที่สำนักให้พี่เห็นน้องสมเถิง แต่เหิงบุญเฮาบ่ฮู้ ส่งอยู่ดอกได้มาเห็นกัน เนื่องด้วยเจ้าภาพศรัทธาจากหมอลำมานี่เพราะบุญคำนั้น สากลทำบุญร่วมกัน ละเพราะบุญวันนั้นก็จะได้มาร่วมงาน ที่เบิ่งหมอลำทั้งหลาย หญิงไทยเกือบมีเป็นล้าน เห็นบ่กะบ่ได้มาร่วมงาน ย้อนบ่กินบ่ทานก็นำกันคือเก่า จริงคือเว้าน้อยใหญ่น้อยดอกพอลุงในบ้านหลาดตาทาน ขอเป็นลูกเด้อละแม่นในบ้านคือบ้านอยู่ในสวน บทสำนวนยังบ่ทันเหมาะสมจะจมปากหาป้อย ผู้ของผมนี่เป็นหมอลำหน่อยนักเรียนมาใหม่ๆ ผมนั่งของไปบ่ทันได้กี่ก่อน อาทิตย์นี่คือนามผู้ข้า อาทิตย์นี่คือนามผู้ข้า คิดว่าบ่ทันถึงใจ ที่ข่อยออกมาลำลำงาน เพราะข่อยรำคาญนี่บ่มีเงินใช้ คิดว่าก็มีก็ถ้าอยู่ไทยหาลำหาใช้ตนเองอย่างดี มา วันนี้ย้อนว่าเงินบ่มีเอามาใส่มาจ่ายผู้มีหลายว่านั้นให้มาใส่แบ่งปันรางวัลให้ยืนเอามาหน่อยรางวัลให้ยืนเอามาหน่อยละสิเป็นใบลอยใบสิบใบสาวบ่ต้องเอาดอกใบพันเพราะว่าฉันนี่ยังบ่เป็นสาวใบลอยที่ใบสิบใบสาวแล้วเท่านั้นก็เอาว่ากำเจียกำเจียขอขอบคุณเด้อกำเจียกำเจียเด้อหมวยเด้อเมียก็เด้อตู่เด้อพี่ผู้มีหลายใบให้มาใส่แบ่งปัน ลุกขึ้นฟ้อนก็ได้เด้อแม่เด้อ มีแม่ว่าผู้ปวดขาไปนะ นั่งฟ้อนก็ได้ดอกพ่อแม่ แม่นว่าเด้อได้ฉันขอแถมพรนี่ผู้สาธาจางผู้มีสตางค์สิปินมันเป็นแกนนี่จังแม่นเพิ่นใจดีกาดอกก็ดอพ่อแม่เฮาสาละน้ำนี่เป็นสาละเข่าสุดเครื่องอยู่ของกินทรัพย์สินเงินตากระทำมวนยอมวนเห็นสมควรนี่พอกินพอใส่บ่มีแนวใดที่เปลี่ยนมันคักแน่เว้นตั้งแต่ที่ทำบุญก็ไว้พอได้เบิ่งผ้าเพิ่นเกิดพ่อนอนละเมนซาหน้าบัดยามเมื่อดับขันละโตไผโตมันเพิ่นกับบ่มีใดทำบุญไว้จากแนวเดียวคือว่าเมื่อไพ่ภายหน้าที่พ่อได้เพิ่งบุญทำบุญให้ได้บุญเดือพอทำบุญให้ได้บุญเดือพอทำบุญแล้วก็ให้เจริญเจริญแม่เจ้าอยากมีเอียงให้เจ้าสมหวังนี่ก็ไผไทยเพิ่นนี่บ้านบ่อึดอยากคือเงินละมีไหลก็เพิ่นให้ไหลมาเทมา ความสุขทางกายทางใจเจ็บปวดบ่ได้อย่าได้มีดังว่าทุกโศกโรคภัยโรคาอย่าได้มีมาให้สบายสบายของเลวร้ายให้ขอนำหลายๆอย่ามาไก่มาขอให้ศรัทธาพี่น้องเย็นสับทำบุญเจ้าภาพให้ได้ใบนุยนูสนามทำบุญนี่รวยเงินมากมายทุกโศกนี่อย่ามากำกายให้เจ้าได้บุญหลายๆให้ได้มากมายกระสมที่ตั้งใจขอนำไว้ศัตรูห้อยไพ่ให้หนีเป็นไก่ทางพระบุญลบล้างให้มานหายภัยนี้เจ้าภาพจงเจริญเจริญประของได้เงินนี่เพชรนินทั่วไป แม้นหากเจ้าจะทำสิ่งใด บ่ว่าสิเหตุอันใดมีคนหลายบ่หมดตัวควรเลยสัทธาเอ้ยให้บุญสู้บุญนวลเหตุอย่างทั้งมวลให้บุญคำนำตนเงินเจ้าอยาขาดสนเสมอกินและใส่ และใส่ให้ไหลล้นตังเต็ม
แค่ผู้เดียว เอาไปเนี่ย เอาไปป้อนอีกนะเอาไปป้อนอีกนะไปป้อนอีกนะไปไป
แม่นว่า
ไป
เด้อได้ ก็ฟังเด้อน้องก็สูงส่งสาวบ่าวสักสีลำวงเล่าคอยให้โสดคอนโสดคอนเพราะเขานี่สวงใจยับเข้าใกล้เป็นคู่ลำวงเชิญชมยงตาหวานอย่านั่งมาก่อนแดดอ่อนมีพระจันทร์นวลขาวแดดอ่อนมีพระจันทร์นวลขาวจังสีลำวงลาวให้มันมวนหัวใจ ค่อยนี่บ่เก่งภาษาไทยค่อยนี่บ่เก่งภาษาไทยเพราะค่อยบ่เคยไปอยู่กรุงเทพนำหมู่ เคยอยู่ตั้งแต่ภาคอีสานเคยอยู่ตั้งแต่ภาคอีสานเที่ยวหาลำงานเพราะได้เงินได้ทองเว้าพื้นนั้นทุกข์ยากปากหมองเว้าพื้นนั้นทุกข์ยากปากหมองทุกข์เงินอึดทองกระโตขอมีผู้หนึ่งจับอึ่งจับกบจับหอยจับอึ่งจับกบจับหอยทุกตอนต่อตอนต้นเป็นสาวให้สาวนา ซ้ำค่อยนี้สีบ่หัวซาซ้ำค่อยนี้สีบ่หัวซาตีว่าเป็นชาวนากระโตกับตัวดำหากินทางหลงทางลำมาหากินทางหลงทางลำพออึดเงินอึดคำก็จังได้เป็นลูกจ้างนายจ้างอย่าเห็นทรงเกยบ่แต่คำแนวเอ๋ยมันสิตายสอดบ่ค่อยนี้ก็ทุกข์ยากพอพอ ค่อยนี้ก็ทุกข์ยากพอพออย่าสีเหตุอทอคือสามค่อยหลายนา เห็นว่าผู้งามแลลายเห็นว่าผู้งามแลลายโลดสีบอเสียดายเห็นว่าก่อยกี่เล่ ค่อยนี้พวกกี่ไร้ไทยเป ค่อยนี้พวกกี่ไร้ไทยเปเหลียวบ่หมูทอแม่นหน้าตาก็บอกไม่ บอกบ่ได้ฮอดภาษาไทยบอกบ่ได้ฮอดภาษาไทยจังสิเหตุจังใดเพิ่นจังสิหลูโตน หากเจ้าทอเล้าทอโคนหากเจ้าทอเล้าทอโคนขันจะบ่หลูโตนสิได้ผูกคอตายเสียดายเสียดายเสียดายรักไม่ได้สมหมายก็ล่าตายก่อนเด้อเด้อเด้อดองผู้ทรงไล่สวยทรงมาล้ำวงใส่อายมาล้ำเข้าใกล้กันโอ้ขอบคุณครับคุณแม่โอ้ยนี่แหละผู้เพิ่นฟังล่ำเป็นโอ้นี่เจ้าภาพบ่นี่ เฮ้ย ลำเพิ่นบ่ เออเอาบัด สีหน้านวลแสนสวนไว้ก่อนเท่านั้นแล้ว